ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยากอบบทที่หนึ่ง ข้อที่สี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อม มีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงเข้ามาหาเราในยามที่เจ้าเจ็บปวด แล้วเราจะช่วยบรรเทาจิตใจที่รวดร้าวของเจ้า จงเข้ามาหาเราในยามที่เจ้าชื่นชมยินดี เพราะเราจะร่วมยินดีไปกับเจ้า และทำให้ความชื่นบานนั้นทวีขึ้นอีกหลายเท่า ลูกเอ๋ย เราคือทุกสิ่งที่ใจเจ้าต้องการ และทันต่อความต้องการของเจ้า มีเพียงเราเท่านั้นที่จะสามารถเติมเต็มทุกความปรารถนาที่อยู่ในส่วนลึกของจิตใจเจ้าได้ ลูกเอ๋ย เจ้าอยู่ในยุคแห่งการพึ่งพาตนเอง ร้านหนังสือเต็มไปด้วยหนังสือเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาด้วยตนเอง ที่สอนให้เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของทุกสิ่ง ประเด็นหลักของความคิดเช่นนี้ คือให้ทุกคนพึ่งพาในตนเอง และมีความมั่นใจ แต่ลูกเอ๋ย เราได้เรียกเจ้าให้เดินบนเส้นทางที่แตกต่าง เป็นเส้นทางแห่งการใช้ชีวิตโดยพึ่งพาในเรา ความมั่นใจที่แท้จริงมาจากการที่ได้รู้ว่าเจ้าได้รับการเติมเต็มอย่างสมบูรณ์ในเรา และทุกสิ่งที่เจ้าต้องการล้วนพบได้ในเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ